โอ้ยตัวแพงตามตามมาโอ้วายอะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย ตัวแพงแล้วก็วายสองตัวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมีมี มีวายใช่ไหมแนวแดงเมื่อกี้วายอย่างเดียวเลย ไหล เฮ้ย super mega win หมื่นเลยปะเนี่ย หมื่นไหมหมื่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กันยินดีต้อนรับเข้าสู่กงก้งพารวยนะครับทุกคน เป็นไงไม่เจอกันนานวันนี้เลยกลับมาจัดเกมหนูหน่อย เพราะเคยเล่นไปแต่มันมันไม่ค่อยได้อะก็เลยไม่ค่อยเล่นอะไร อันนี้ทำตามคำเรียกร้องที่ <laughs> คนเคยขอมา ยังไม่ลืมไหม เดี๋ยวก็จัดมันสักหน่อยกัน ไม่รู้ว่ามันจะดีไม่ดีอะเออ เดี๋ยวจัดไปสักเบ็ดยี่สิบเลย ดูมันจะมาไหม รู้สึกว่ามัน <laughs> มันหลอกหนักกว่าวัวไงเกมหนูอะ เกมนี้มันจะมาเป็นแนว แนวตรง ตรงแบบแนวนอนนะแล้วก็แนวเฉียง หน้ามันน้อยดี เนี่ยแนวเฉียงแนวตรงโอ้โหบิ๊กวิน มาไวแล้วแปลกๆวะเนี่ย โอ้ยขึ้นมาพันเฉย แต่ถึงจะ เออมายังไงมัน มันไม่ค่อยได้อะเออ เสียงลงกันเลยทีเดียว ไม่รู้ดิผมไม่ค่อยถูก ถูกกับมันเท่าไหร่อะ หนู fortune mouse ใครเล่นได้หรือว่ามีสูตรมีอะไรก็ลอง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้นะ พอดีเกมนี้ผม <laughs> ไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่ อ่าใช้ได้ถุงนั้นไว้ นี่ตัวรูปหนูเนี่ยเออจะแพง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมาว่ะ เฮ้ยมาไวเกินไปปะเนี่ยเฮ้ย นี่ตัวหนูฝั่งขวาสุดแพงสุด ขอให้มันเข้าอ่ะ โอ้โหวายแบบนี้ อืมอยากได้ตัวแพงมากกว่านี้ โอ้ยได้บิ๊กวินเท่าเมื่อกี้หรือเปล่า สองมาป่ากับถุงเงิน นี่ตัวมุมขวาบนอะแพงสุด เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดเลยดีกว่า ไหนๆขึ้นมาแล้ว <laughs> สามสิบไป ไปต่อ นี่ก็ลองเปลี่ยนมาเล่นช่วง เช้าๆดูนะเออ ไม่รู้จะ work ไหมเนี่ย ไม่รู้มันจะดีหรือเปล่า มาเล่นในเกมที่ไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่ด้วย มันจะขึ้นที่ผมไหมเนี่ย สำหรับใครดูอยู่ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคน ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ อืม โอ้โหวายมา ว่าแต่ได้ โอ้โห ส้มมา มัน ตึงๆนะเกมนี้ ดูดิ มัน มันก็ดูดแล้วเรื่องของมันนะ แล้วแต่คนหรือเปล่า เออ บางคนชอบเล่นก็เห็นเล่นเยอะอยู่ ตุยมัน เอ้ยนี่ โอ้โห สวยจัด โอ้โห มันต้องให้ด่าใช่ไหมเนี่ย โอ้ย พันสอง ไม่ก้าวิน โอ้โห สุดจัด เนี่ยตัวแพง โอ้ย หกร้อย นี่ก็หกร้อย อืม เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดเลยดีกว่า ไหนๆขึ้นมาละ เพิ่มไหม นิดหน่อย เพราะไม่อยากอยู่เบ็ดเดิมไหม อืม วายมาแต่ไม่ได้อะไร ประทัดไป อืม ร้อยห้าบาท ร้อยห้าบาทอีกรอบ โอ้โห แต่ประทัด ประทัดเกม Fortune Mouse เนี่ยรู้สึกว่ามัน จะดีกว่าเกมวัวของเราอะ อันนั้นคือได้น้อยสุดเลยอะ เออ อันนี้น้อยสุดไม่แน่ใจว่าเป็น เอ้ย โอ้โห มาแล้วตัวแพง อ๋อ มาวาย โอ้โห บิ๊กวิน โอ้ รอบสองรอบนะ ได้บิ๊กวินเนี่ย เออ อ่า ก็ สองพันสี่ มาดี เพิ่มไป ไม่พอ สี่สิบก่อนแล้วกัน เออ ขยับ ขยับมาเทละนิดดีกว่า ดูดิมัน มันจะมาอีกไหม แล้วมัน มันจะพอให้แค่นี้หรือเปล่าเนี่ย ยังไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวดูไปก่อนแล้วกัน โอ้ย เดี๋ยวสักพักเดี๋ยว หาลองวัวไป หายนานแล้ว เนี่ยเว้น เว้นระยะมาสักพักนะ เพราะ เออ ส่วนมากคือถ้า ไม่ได้แล้วเว้นมันไปหน่อยอะ กลับมานี่โอ้โห โคตรจะดีบอกเลย วัวโดดให้จนขาพลิกก็มั้ง ผมว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไว้สักพักค่อย แวะกลับไปหาเขาเหมือนเดิมดีกว่า ช่วงนี้ก็แวะเวียนมาเกมอื่นนะ อืมประทัด มาบ่อยกันไปอะ ขอตัวแพงสักอันอืมถั่วถุงเงิน อ้าวสองร้อย หกสิบสี่อะเมื่อกี้ อืมถั่วแน่ถูกสุดหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ขี้เกียจกดดูไม่เป็นไรเล่นต่อไป โอ้โห หนูนี่ที่ ที่ผมไม่ค่อยชอบคือมันมันโดดนานกว่าวัว โอ้โห ไม่น่าพูดเลย เอ้ย โห คือผมโดนผมโดนแม่งหลอกหนักกว่าวัวอย่างเงี้ย วัวแม่งว่าว่าหลอกอะ หนูแม่งหลอกมากกว่าอีกเออ ไม่ค่อยอะ ถูกตากับมันเท่าไหร่ อ้าวถุงเงิน สองร้อยสี่สิบแปด ตัวใช้ได้อยู่ เอออย่างน้อยมันก็ ให้กว่าทุกครั้งที่ผมเล่นนะ เพราะบางวันเล่นหนู คือมาแป๊บเดียวแล้วก็ เอาคืนบวบเดียวหายเลยเออ เลยไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่ แต่วันนี้รู้สึกว่าขึ้นอยู่นะ อ่าสองพระป่าสี่ร้อย สองพระป่าได้เยอะอยู่นะ ไม่ใช่เล่นๆเลย ทัดไป โอ้โห มัน มันยังไงเนี่ย อืมส้มสองรอบติด ถั่วอืมถูกจัดยี่สิบสี่ เหมือนจะเกินไปนะเนี่ย โอ้ไม่มาอะไรให้เลย เนี่ยถึงบอก ถ้ามันมันดูมันมันให้มันให้นิดเดียวอะ โอ้ ต้องได้แล้วเนี่ย อย่าต้องให้งัดใช้สูตรด่า เดี๋ยวมันจะแตกเอานะ <laughs> ก็ว่าไป โอ้ เฮ้ยนี่ไงโอ้สองประป่าโอ้ย มันมาใกล้เคียงกับไอ้รอบก่อนเลยอะ สองประป่ามาไขว้ แนวเฉียงแล้วก็แนวตรงเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดเลยดีกว่า มันนานมันไม่ได้ผมว่าเกมหนูมันต้องใช้เบ็ดหนักเลยเออ ร้อยไหม เออ หมดก็หมดได้ก็ได้อืม อ่าสามร้อย เพราะเกมหนูคือมัน มันจะมันเล่นเบ็ดน้อยๆผมว่ามันมันดูดแน่นอน เออ ใครไม่อยากดูดไม่อยากโดนเสียก็เออ ดูเอา รับชมความบันเทิง นะ ของแบบนี้มันมีได้มีเสียเรื่องธรรมดา เอาจริงเราอย่าโลภนะมัน บางทีได้ได้อะไรก็ พยายามรีบถอนเออมันจะได้ไม่ต้อง มาหัวเสียกัน โอ้โห อือหือ วายมาเฮ้ย โอ้โหนี่ไงเฮ้ยโอ้โหมาอยู่เอาดิสองพันบิ๊กวิน โอ้โหเสียดายแม่งลายเดียวแถวเดียว ไอ้ตรงแถวกลางนะแถวตรงตรงกลางอ่ะ เออดูขาดถุงเงินไม่น่ามาเลย จัดหนักเลยผมบอกเลย ร้อยห้าสิบพอมั้งเออ สองร้อยมันก็แพงไป มาต่อขึ้นมาสามพันละเอ้ยสี่พันแล้วโอ้โห เอาว่ะ มันหนูมันก็ไม่ธรรมดาเนี่ย ต้องให้อวยไปเนี่ยถึงจะแตกให้ ขอหนักๆเลยแล้วกัน เบ็ดร้อยห้าสิบเอาจริงไม่เคยเล่นเกมหนูเบ็ดหนักขนาดนี้ นี่มาสองแถว แถวพออยู่พอกิน พอเล่นเออ ผมเล่นเบ็ดไม่เกินร้อยหนูอะเออที่เคยเล่น เออว่าไปมันมันน่าใส่เบ็ดหนักมันน่าโอเคว่ะผมว่า เพราะหนูมันก็เป็นเกมที่ แตกเยอะเหมือนกันนะ ให้หนักเหมือนกันนะไม่ธรรมดา แต่ดูดก็ดูดหนักนะ ดูจากตอนนี้จากสี่พันนะ คิดเอา <laughs> ใครที่ดูอยู่อะคิดเอาแล้วกัน โอ้แม่งดูดดีใช่ไหม เอาละเอ้ยโอ้ยมาอยู่ทุกคน อ้าวสามพัน โอ้โหสี่พันคืนนะ ว่าแต่จะไม่มาให้กันโอ้โหดูดิ ลายเดียวเนี่ยสามพัน ดูเสียดายคือถุงเงินมาขัดอีกละไม่งั้นได้แนวเฉียงเลย โอ้ เซ็งจัด พอไหม เดี๋ยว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 อีกหน่อยเออ สักหน่อยไหนๆก็มาขนาดนี้เบ็ดขาดนี้นะเออ <laughs> วัดดวงก็จะว่าเออของแบบนี้ต้องโชว์น้อยอืมร้อยห้าสิบถ้าถึงสองพันผมว่าไม่น่าจะ work แล้วแหละดูก่อนให้หมดสองพันนี้ได้มาน้อยก็ดีกว่าไม่ได้เลยเลยโอ้โหอืมประทัดมาอะไรแบบนี้ถั่วโอ้โหโคตรถูกอ่ะ เฮ้ยมาปะเนี่ยไอ้โอ้โหหมาโดดให้โดดให้เหมือนกันโอ้ยตัวแพงสามอะตามมาโอ้วายอะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยตัวแพงแล้วก็วายสองตัวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีวายใช่ไหมแนวทะแยงเมื่อกี้วายอย่างเดียวเลยไหลเฮ้ย super mega win หมื่นเลยปะเนี่ยหมื่นไหมหมื่นหมื่นหกห้าร้อยโอ้โห super mega win โอ้โหขึ้นมาได้ไงเนี่ยขึ้นมาเฉยนี่ไงว่าอยู่แพงวายแนวเฉียงโอ้ยนี่สามพันนี่สามพันเนี่ยพันห้าแล้วดูนี่แนวเฉียงเก้าพันโอ้โหสุดยอด <laughs> หนูแม่งสุดยอดโอ้โหตอนนี้หมื่นเจ็ดเก้าเก้าแปดโอ้ยเกือบหมื่นแปดนะทุกคนโอ้โหสะใจจัดสะใจดอกวายมาด้วยกันเก้าพันดูโอ้โหวันนี้ลาไปก่อนแล้วทุกคนไปมาจัดใหม่นะเออเจอกันใหม่เกมหน้าไปละครับ